ใครที่อยากเรียนต่อมัธยมในแคนาดา ชอบ feel เมืองใหญ่ เดินทางสะดวก ใกล้ห้างสรรพสินค้า แถมบรรยากาศปลอดภัยและไม่วุ่นวาย Dream Abroad ขอแนะนำเขตที่ฮอตสุดๆ อย่าง Burnaby School District เลยค่ะ Burnaby อยู่ใกล้แวนคูเวอร์ เดินทาง 30 นาทีด้วย SkyTrain location ถือว่าดีมาก ๆ อยู่ใกล้ห้างใหญ่อย่าง Metrotown มีหลักสูตร AP ที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดา วิชาเลือกเยอะมาก ทั้งหุ่นยนต์ แฟชั่น ดนตรี กีฬา กฎหมาย มีหมด มีคลาส ESL สำหรับน้อง ๆ ที่ต้องการปรับภาษา มีกิจกรรมทัศนศึกษาทั้งในและก็ต่างประเทศ มาทำความรู้จักโรงเรียนในเขตนี้กันค่ะ โรงเรียนแรก Burnaby South Secondary ถ้าใครชอบโรงเรียนใหญ่ เดินทางสะดวก ใกล้ SkyTrain ต้องที่นี่ Burnaby South ที่นี่มีโปรแกรม AP Capstone Diploma สำหรับน้อง ๆ ที่อยากยื่นเข้ามหาวิทยาลัยดัง แถมยังมีโรงละคร Michael J. Fox Theatre อยู่ในโรงเรียนด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกคือครบจริง ทั้งแลบวิทย์ ลู่วิ่งในร่ม และสนามกีฬาครบทุกประเภท ที่ต่อมา Burnaby North Secondary สายวิชาการต้องชอบ Burnaby North โรงเรียนเพิ่งสร้างใหม่โมเดิร์นมาก ๆ และยังเป็นโรงเรียนที่มี AP โปรแกรมใหญ่ที่สุดในแคนาดา ใครที่อยากเก็บเครดิตล่วงหน้า เตรียมพอร์ตเข้ามหาวิทยาลัยระดับท็อป ที่นี่ตอบโจทย์สุด ๆ เลยค่ะ ที่ต่อมาคือ Burnaby Central Secondary Burnaby Central ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เดินทางสะดวก โรงเรียนนี้ดังเรื่องกีฬา เป็นที่ที่คว้าแชมป์ระดับจังหวัดเยอะที่สุดใน BC วิชาเลือกก็น่าสนใจมาก มีทั้ง Culinary Arts Fashion Design และดนตรีซิมโฟนี ที่ต่อมาคือ Moscrop Secondary Moscrop เหมาะสำหรับน้อง ๆ ที่สนใจวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ที่นี่มีโปรแกรม Robotics จิตวิทยา และ Health Science ร่วมกับ BCIT ชมรมกีฬาก็มีให้เลือกเยอะมาก ตั้งแต่บาส วอลเลย์บอล สกี กอล์ฟ ไปจนถึงรักบี้ ต่อมา Alpha Secondary Alpha เป็นโรงเรียนที่เน้นสายกิจกรรมสร้างสรรค์ มีโปรแกรม Robotics Certificate French Immersion และ Theater and Dance Company ด้านกีฬาก็มีทีมที่โดดเด่นอย่างรักบี้ เน็ตบอล และกอล์ฟ Cariboo Hill Secondary Cariboo Hill เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก บรรยากาศอบอุ่นเหมือนครอบครัว จุดเด่นคือหลักสูตรเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ที่เชื่อมตรงกับมหาวิทยาลัยใหญ่ทั้ง UBC SFU และ BCIT เหมาะมาก ๆ สำหรับน้องที่ตั้งใจต่อสาย engineer โดยเฉพาะ ต่อมาคือ Burnaby Mountain Secondary Burnaby Mountain มีชื่อเสียงด้านกีฬา โดยเฉพาะว่ายน้ำ โรงเรียนนี้ทำงานร่วมกับ Simon Fraser University ทั้งในโปรแกรมว่ายน้ำและฟุตบอล วิชาเรียนก็มีหลากหลาย ตั้งแต่ Leadership Social Justice ไปจนถึง Environmental Science Burnaby School District เขตการศึกษายอดฮิตใกล้แวนคูเวอร์ ครบทั้งวิชาการ กิจกรรม และนักเรียนหลายคนก็ไปต่อมหาวิทยาลัยดัง ๆ อย่าง UBC โตรอนโต แมคกิล ไปจนถึง MIT มาแล้ว ถ้าอยากเรียนต่อแคนาดา รีบทักพี่ดรีมมาได้เลยค่ะ เพราะที่นั่งเรียนเต็มเร็วมากนะคะ ใครสนใจต้องรีบสมัครเลย
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใคร ๆ ก็ไปได้